คราวนี้เรามาดูชาวราศีธนูกันนะครับชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะครับชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมนะครับมาดูกันซิชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูในช่วงจังหวะนี้ดีจังเลยนะครับเป็นช่วงจังหวะของ ความก้าวหน้าความสำเร็จที่เกิดจากการทุ่มเทเกิดจากการร่วมมือกันกับคนอื่น และส่งผลดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหน้าที่การงานในช่วงนี้ชาวราศีธนูมีโอกาสจะเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือออกมาเป็นเจ้าของกิจการได้ดีนะครับซึ่งมาจากการสนับสนุนส่งเสริมนะครับของคนอื่นอย่างเช่นการเป็นหุ้นส่วนกันการได้รับการ ลงทุนลงแรงร่วมกับคนอื่นนะครับและชาวราศีธนูเองยังต้องทุ่มเทกับงานเป็นอย่างมากช่วงจังหวะนี้จะเรียกว่าเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับเรื่องของการทำงานนะครับ ถ้า แต่ส่งผลดีนะครับทำให้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จอย่างมาก นะครับ เหนื่อยครับช่วงนี้นะครับคราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะครับจากการทุ่มเทจากการเข้ากับทุกคนได้ดีการเงินคุณในช่วงนี้ไหลมาเทมามีความมั่นคงมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้กำไรเป็นอย่างมากในช่วงจังหวะนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องการใช้จ่ายนะครับช่วงจังหวะนี้จะใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะครับในโครงการอะไรต่างๆหรือของที่แพงของแบรนด์เนมนะครับ สำหรับเรื่องของความรักครอบครัวช่วงจังหวะนี้นะครับหลายคนจะ ทำอาชีพร่วมกันกับคนที่ตัวเองรักตัวเองชอบหรือคนในครอบครัวนะครับหลายคนก็จะ มีโอกาสที่จะพบคนรักนะครับพบคนที่ชอบในเรื่องของการทำงานนะครับ ในดวงนะครับบอกว่าบางคนอาจจะถึงจุดของการเจอเนื้อคู่บางคนถึงจุดของคำว่าการมั่นหมายการแต่งงานซึ่งจะเป็นการแต่งงานที่ใหญ่โตอลังการงานสร้างนะครับเป็น Talk of the Town ได้ในช่วงจังหวะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องสุขภาพไม่มีครับถือว่าแข็งแรงแล้วก็ดีนะครับสิ่งที่ต้องแนะนำมีเรื่องเดียวครับจังหวะนี้ของชาวราศีกุมเนี่ย จะทำให้ตัวเองเนี่ย ประมาทในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินทองเนี่ยเรียกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่เอา จะจ่ายอะไรเนี่ยจ่ายเกินตัวก็ขอให้รอบคอบในเรื่องของการเงินการเงินเก็บไว้บ้างนะครับเพื่อตั้งหลักตั้งตัวนะครับแค่นี้ก็จะทำให้ชีวิตของคุณทุกอย่างราบรื่นและไปได้สวยครับ